เอาทักทายอีกแล้วจ้าทักทายตอน บ่ายๆ อันนี้มาถึงเมืองไทยแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้รถเมล์กำลังวิ่งอยู่เนาะ มาเพิ่งไป กรุงเทพของเรานะคะ นะเด้อพี่น้องผมเซิงข่อยสิไปเส้นทันเออไปโกเด้นวาย
Er det derovre, eller? Er det der?
ทุกข่อยสิไปเซ็นทรัลพี่น้องก็ย่างข้ามอัน สะพานลอยขึ้นไปฟังพุ่นก็จังนังอันนั้นไปมันอยู่ข้างหลัง ตอนนี้เราอยู่ที่ ถนนศรีนครินทร์เนาะ ถนนศรีนครินทร์จะไปเซ็นทรัลบางนาเดี๋ยวพี่น้องคนนะเดี๋ยวกลับรถป้ารถมันขลายกระดอกกระเดียพี่น้องเดี๋ยวกลับกล้อง กลับกล้องแล้วรถไฟอยู่ข้างบน นะมิเค ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางพี่น้อง โอ้โหนี่หรือบางกอก ฮิตกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า โอ้นะพี่น้อง รถไฟวิ่งเราอยู่ใต้ท้อง รถไฟเว้ย
Hvilken vej?
เป็นตาญาติแท้
Hvor skal vi hen af, så?
ฮะ
Er det her?
ซิลิโกเดนวาย
Den vej der?
นะนะจ๊ะเพื่อนๆทาง YouTube ทั้งหลาย พามาเบิ่งกทมบ้านเรา โอ้นะ แต่ตอนนี้สี่ โมงเย็น
Der er ikke så meget tid, jo.
สี่โมงเย็นเอาเดินชมกทมไปเรื่อยๆ
Og det der, det er altså hoved, hovedvejen.
เดินชมเนี่ย เนี่ย
Der, der, og så den vej, den vej dernede.
บันได เด้อพี่น้องรถไฟบางพลี เมื่อก่อนเคยอยู่สี่แยกพันนะ สีลม Come here, scat. Come here, come up here. Here. Mickey.
Ja.
Up here.
Det var her, vi var, vi var op her.
Yeah.
Var det ikke det?
Yeah, come here.
Tror jeg.
ตอนนี้เราจะขึ้นสะพานลอย
Er det den her?
อย่างง้อบางหนีฮะ ไปเรา ขึ้นสะพานลอยถ้าขึ้น
Tror jeg, det er.
สะพานลอยไปเรื่อยๆป้าพี่น้อง
Jeg tror, det er Kurport.
คนชอบการเกษตร เขามองแต่ชอบของเขียวๆนั่นเนี่ยพี่น้องเห็นไหม โพ้นนะ รางรถไฟอยู่ข้างบน มีกล้องจับด้วย มาตรงนี้ ฮะอีดาเบชัวออส นุกิโก
Er det her? Nej.
Come.
Det er sgu ikke her.
Can I go up there? Come.
Hvor skal vi hen?
We go ที่หนังสือ
Prøv igen.
Yeah.
Bangkok er meget beskidt den.
Hvor så hen?
เที่ยวโกเน้นบาย เราจบคลิปด้วย สาวหล่อ <laughs> สวัสดีค่ะ